คุณผู้ชม เขาจะลองดึงอีกฮะ แต่คันเสี่ยอาลีจมไปแล้ว จมไปแล้วครับเสี่ยอาลี คันนี้ไม่ต้องหวังครับคันนี้แค่เขย่าครับ โอ้โห
แรงรูดเหรอ แรงไม่เกาะบูทเหรอ มันก็เด้งนึกนึกนึกอะแต่แท็กไม่หมุนไปบอกเขาก่อนเดี๋ยวแหวกเลนตั้งแท็กหน่อย
งานยาวเลยครับคุณผู้ชมครับงานนี้ นี่ทำการ ทำอะไรครับ ตั้งโซ่ ขยับไหมครับขยับไหม จับปลาครับ ตอนนี้รถไม่ขึ้นแล้วจับปลากันก่อนครับ
ไอ้สัตว์ไม่ได้
หัวระวังหัว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมุดมาปลาขึ้นรถตีหัวแบะอีกไอ้สัตว์
มันแหละมันหลังนี่แหละ
เนี่ยแม่ถือเหล็กก็เป็นแถวแล้วทีนี้ก็ตีคนละ
ขวานี่
วัน
บอลเลยเนี่ย
มีจริงหรือเปล่าเนี่ยปลา
เฮ้ยเหรอ
ว่ามาข้างหลังเนี่ย
ปลาขึ้นมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไอเดียอยู่ว่า เราจะให้เข้าตรงโรงแรมเป็นซอยอ่ะตรงรีสอร์ทเป็นซอยอ่ะแล้ววิ่งออกมาชายบึงอ่ะ เลี้ยว
บอกแล้วมีตัว
พอถึงชายบึงก็เลี้ยวขวามาเนี่ย
เห็นอยู่ เฮ้ยนี่ ไหนเฮ้ยไปแล้วนี่อยู่นี่อยู่หน้ามึงอะ
เฮ้ยตะลีถอยมันว่าอยู่
มุดเลกูบอกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยนึกว่าดินร่วง
เดี๋ยวก็ตีหัวกันเองแล้วเสียงก็ปุ๊บเหมือนว่าใครเข้ามากูตีนะ
เฮ้ยสัตว์ตัวกู มุดเลนมุดเลนแล้วข้อขวา
อยู่ในตังมา
เฮ้ยมันปุ๊บมาตรงนี้ปุ๊บนอนอยู่ข้างฟัง ว่าไปข้างหลังแล้วเฮ้ยไปข้างหลังนี่ไงเชื่อกูดิเหี้ยมันแปลก
เดี๋ยวผมไม่ได้ทำไงวะเนี่ย
ต้องรอไปโคถ้าเจ้าผลไม่ได้ต้องรอไปโคจ้องทางหน้าขึ้น
กูบอกให้เอาป้องแล้ววีด
ไอ้เส้นน้ำบอลเลย
เฮ้ยมันอยู่ตัวไอหมีอะไร ทุกข้างฟัง
มันก็เผินจะขึ้นแล้วนะ
แต่ไม่เดินข้างไงบาง
ไม่เดินว่ะ
ไม่เดินเลยข้างหนึ่งเบืองหมุนอย่างเดียวควานเป็นเลนแล้วก็ลอยไปทางไหน ไปเยอะก็ได้ตรงนั้นนะปลาหลุดเนี่ย คนละตัว
ดินยัดอกเลยล่ะ
นั้นออก
ดูไหน เอาแยะ
กำนนวิ่งโดนฝัง
นี่โดนตัวของมึงหรือเปล่า
นี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ย
เหี้ย
ตาย ตาย
เหมือนยี่เซนอีกเยอะประเด็น
โอ้โหสัตว์เอ้ยมึง
ให้โยนขึ้นหมุนโยนข้ามร่องไปลงร่องกลางปาก
แอนล้างมันดินในร่องอ่ะ
ทำบนก็แบบเปื้อนแล้ว แหวกดินแหวกดินคันนี้ มากินน้ำอ่ะ
เอาจะโดนเนี่ย
เดี๋ยวมีสนามมาเครื่องจม
มาเดี๋ยวแหวกเลยพี่
นี่ทีมงาน หา
งมปลาในร่องปลา
หา
หาปลาได้ปิง
โอ้แอนดูคำพูด
หาปลาได้ปิงผมไม่ทุกคนมีทุกที่อ่ะแต่ที่กลางนาเนี่ยตัวดีเลย
ไม่ใช่เพื่อนโทรไม่ได้วะ เขา
นี่เดี๋ยวเรา
ไอเขา
จะช่วยเขาจกดินหน่อยฮะ
แต่เมื่อวานยังไงนี่เลยในที่ต่อยดินคอมเมนต์อย่างดีเลยกำลังเหลือ
หายไปเลย เหลือเหลือบอก
หมดกำลัง
วันนี้เหลือเหลือเหลือเลย
ดูไม่ดีแต่ ผมมีบอกกูเกี่ยวไหนบอกพรุ่งนี้ แล้วถามเสียแพทย์จะปางกูให้มีวันนี้
วันนี้วันศุกร์เลยยกกระดัดมาอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไปละหมาด
พูดมันรู้พรุ่งนี้
ยกแต่กระดอ
บอกมีวัน
เอาให้เปิดเอาให้เปิด
วางผิดแก๊สแล้ว ไอ้ยี่เดี๋ยวตีกองเพลงจังเลยฮะ
เนี่ยแถวอย่างเงี้ย
ผ่านทาง
มันต้องรีบเอาขึ้น
ไหนต้องทางไปรบดิ
เสีย
เนี่ยจำที่ผมจมน้ำปีบ้าได้
ไม่ได้อะ
คันเต่า
อยู่ไม่ทัน ขับรถมานี่
ลอยจริงหัวน้ำคงน้ำดีเข้ามาเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เบนจับ
เหี้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ย นี่ทำคันไว้เฮ้ย ฝนตกทำไว้สูง
เสียงมาแล้วครับคุณผู้ชม แต่นี้คือปัญหานี่ฮะปลดเชือกตัวนี้ไม่ได้ครับเชือกยืดแล้ว
ฝ่าเชือกอะ
ไม่ให้นะ
ตึงครับ
คืนนี้ไปไหมล่ะ
คันกลางนู้นก็ฝังตัวอยู่
แม่น้ำเจ้าพระยา
ฝังตัวจะปลดดึงขึ้นก่อนก็ขึ้นไม่ได้ครับ
ได้
ต้องรอรถขุดแล้วครับตัวนี้
ได้ ได้
อ๋อเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมันจะไผ่ดำกูเป่า2 วันแล้วตกแม่ง2 วันเลยไอ้เหี้ย มันชื่อบนกระเป๋าอะ ชื่อกู มึงเอาลงมา ขอไอ้เหยิน
คันกลางมันที่เกี่ยวขอ
เริ่มหย่อนหน่อยแล้ว
เขาไปหย่อนเชือกครับ เขาต้องการที่จะหย่อนเชือกให้ได้ฮะ
ตอนนี้วันนี้ยอมหน่อย
เออนี่ยาวอ่ะ มีเลด เลดไอ้นี่ปะ
ไปดิ
มีเลดอะเลดเผาอ่ะ
ทางด้าน นี้เขาก็ มีรถขุดเล็กครับ อันนี้รถขุดเล็กก็กำลัง slope คัน ป้องน้ำครับ ทำเสียงด้วยฮะ จันทำเสียงด้วย
สบาย
ทำเสียงหน่อย
ทำไม
มีสั้นกว่านี้
อันนี้รุ่นไหนอะรุ่น
รุ่น500เลยพี่
ทำเสียงด้วยครับ
หนึ่งสอง
ช่วยดึงมา
เฮ้ย
เอาเนี่ย
เฮ้ยมาดันอันนี้ได้ปะ ช่วยดันไปต้องเยอะนะ
จะออกแล้ว บานเลยนะ ลองไปเหยียบเชือกเหยียบไปหลายคนที่เหยียบนะให้มันยืดมา
แล้วหย่อมเชือกหน่อยนะ
เอาเหยียบ
หย่อมทั้งเส้นเลยกันให้มันจมมันดินหน่อยแล้วหย่อน
ล้างยม
บางเดินเหยียบเชือกมาหน่อย ให้จมดินหน่อยบางจะได้หย่อน
ไม่เกี่ยว
นิดเดียว
เหยียบตรงนี้ไม่ต้องเหยียบดิ
ลองอ่ะ
แล้วไม่สั้นหรือยาวให้มันช่วยงัดตรงนู้น เอาอันยาวดีกว่าให้มันช่วยดัน นี่เอาแป๊บยาว
เนี่ย
มาร้องอยู่เลยเว้ย เฮ้ยใครเหยียบเหรอ
นี่
นี่ตั้ง
สูงไป
แล้วมันโครู้จักที่ไหม
ไม่เหี้ยตัวใหญ่หน่อย
เนี่ยช่วยดันยังไงเนี่ย
นี่เขาก็ เอาเชือกออกให้ได้ครับ
เอางอ เฮ้ยเอาค้อนมา งัด
ลังบนลังบน
จะต่อ
ค้อนไปล้างก่อน
เดี๋ยวก็ปาแตกไอ้สัส งัดดิ
ไม่ออกนะ ดันดัน งัดแล้วแป๊บงัดเชือกขึ้นด้วยไหม เอามาดิเอาใส่กัน
งัด มึงงัดลงล่างได้ป่ะกดลงล่าง นี่เอา
เดี๋ยวขยับมา
มีตอกเพลาเข้าไปเลย ตอกเพลาเข้ามาที่หัว
ตอกเพลาหัวแล้วสองข้างก็ออกแล้วนะ
มันไม่เข้าดิ นิดเดียวเอง นี่มันเสียบเข้าตรงนี้แหละงัดใช้นี่ออก
เอาคันนู้นออกก่อนแล้วล่ะ
ดันอีกแล้ว
ขึ้น
เอ้า จะบอกแล้ว นี่ไอ้ไม่เสียบใต้นี้มันงัดลงล่าง
มาละมาละขึ้นละออก ออกแล้วออกแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆให้มันหมุนขึ้นมา
โยกโยกโยก
ซ้ายยกขวา ซ้ายขวา
โยกโยก
ขวาขวา
ไหนบังปล่อย ลองดีด
งัดงัดเลย นี่มังนี่เลยเอาละ ไปดึงคันนู้นขึ้นก่อน
โอ้โหเข้าไปตะแกรงอีกหมี ก็ออกไปที
อะไรเข้า
เข้าดิ รู้จะไปใส่หลัง เละด้วยดิ
งานนี้ก็ ทำเพื่อท่านผู้ชม ทุกท่าน บันทึกเป็นความทรงจำครับ อีก10 ปีนี่ให้ลูกของซันมาดู ลูกซันก็จะบอกโอ้โหป๋าทำได้ขนาดนี้เลยเหรอป๋า
เดี๋ยวแล้วต้นดามา วักลั่นแหละ ทำไมไปทำอะไรมาหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วต้นดาว่า
ดึงเลยป่ะ
เอ้ไอ้บังกูทำไมหมดเรี่ยวหมดแรงเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
โทรมาหมอเลยโรงแรม ร้อยคัน
นี่ก่อน ดึง บอกว่า
ตัวยาวไหมสั้นกว่ามั้งนี่มันดิ้น
สั้นแหละ
สองทบไหม
สั้นดีกว่าเนี่ยสั้น
ยาวเดี๋ยวไปตรงนู้นอีก
อันยาวดึงปึ๊ดเลยเนี่ย
ไม่สองทบอ่ะ
อันนี้ถึงมั้ง
กูไม่ยอมนะเนี่ยไอ้เหยียนเอ้ยมึง เดี๋ยวต้นดาว ต้องว่าไอ้บังเขาทำไมเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรง กูไม่ยอมแล้ว
ทบสองเหรอ
เอาข้อสั้นอ่ะ
เอาไม่ทันเอานี่เห็นก็ทบสองกับสั้น
สองหูเลยดีกว่ามั้ง
นี่ตอนที่เขาดึงสองคันนะฮะ พอดึงปุ๊บทางนี้จะลงครับ โชคดีที่ขึ้นได้ครับ
โอ้โหเต็นลงมานับคุณอยู่ตั้งนานไม่
นี่จะมีปิงวะเนี่ย
ไม่รู้เราบอกเล่นเงียบๆอะ มีหนอนต้องพกสบาย
ตอนนี้ก็เดี๋ยวทีมงานรอรถแมคโครครับ รถขุด
ไอ้นั่นไม่มีว้าวง่ายแจ๋ว ว้าวต้องฝังท่อ